แก่นอีกครั้ง และก็ยืนยันในการสนับสนุนอำนวยความสะดวก
ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นและนายกเทศมนตรีนครขอนแก่น ท่านผู้จัดการตำรวจภูธรภาค 4หัวหน้าส่วนราชการ มาแถลงข่าวการจัดงานสีฐานเฟสติวัล บุญสมมาบูชานาค
แก่น ท่านผู้แทนกองทัพบกที่ 23 ท่านผู้แทนท่านผู้แทนมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับสำหรับงานสีฐานเฟสเนี่ย หารือประชุมร่วมกับอาจารย์นิยมและคณะ ถ้า ชูจุดขายคนขอนแก่นก็จะพูดแค่ในมาในมอ ก็มาวันลอยกระทง แต่ผมว่าสิ่งที่ใช้ทีมที่เหนียวแน่นแล้วก็จัดกิจกรรมที่ไม่เคยหยุดนิ่ง ผมจำชื่องานตั้งแต่วันลอยกระทงรบกวนท่านพี่น้องสื่อมวลชน ว่าเวลาเรานำเสนอข่าวเวลาท่านเผยแพร่ข่าว ทำยังไงกับคำว่ามากกว่าลอยกระทง
ครับปีนี้เนื่องจากเป็นปีที่เราจะเฉลิมฉลองครบรอบ 60 ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยขอนแก่น เราจึงจัดงานสีฐานให้ยิ่งใหญ่มากกว่าทุกปีนะครับ เช่นนะกิจกรรมที่คิดว่าปีนี้เราตั้งใจที่จะทำเป็นครั้งแรกและต้องการทำโชว์ก็คือกิจกรรมที่เรียกว่า Dance and Tube นะคือเอาดนตรีประกอบกลองและการเต้นนะ ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเองเนี่ยเรามีคณะศิลปกรรมเรามีคณะสถาปัตย์ที่เรามีนักแสดงมีดนตรีมีกลองนะฮะเราพยายามที่จะประกอบให้เป็น Dance and Tube การแสดง Dance and Tube มาหลายปีแล้วนะปีนี้จึงเป็นครั้งแรกนะที่เราจะได้นำ Dance and Tube มาแสดงในงานสีฐานเฟสติวัลซึ่งจะเป็นของ ตอนเย็นของวันที่ 26 แล้วใน Dance and Tube อันนี้เราจะเอามาร่วมกับการแสดงที่เป็นประเพณีวัฒนธรรมที่สำคัญของคนอีสาน ซึ่งเราพบว่ามันมีชุมชนที่เขาแสดงที่เป็นเหมือนกับการแสดงเหมือนผีตาโขนของจังหวัดเลยเนี่ย นั้นในอีสานนอกเหนือจากผีตาโขนที่จังหวัดเลยที่เรารู้จักกันดีแล้วเนี่ยยังมีการแสดงที่เป็นขบวนแห่เกี่ยวกับผีเนี่ยอีกประมาณ 16 วัฒนธรรมนะชุมชนต่างๆเราก็จะมาประกอบอันนี้ให้เป็นเรียกว่าอีสาน Ghost Play นะ Dance and Troupe นะซึ่งจะจัดเป็นปีแรกเพราะฉะนั้นจะไม่ได้ทำให้น่ากลัวนะจะไม่ได้ทำให้คนมาดูแล้วสยองฝันแต่ต้องการเอาขบวนผีเนี่ยให้เป็นการแสดงที่สนุกสนานประกอบกับดนตรีและกลองนะฮะเพราะผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนให้มา เยี่ยมชมติดตามนะในวันที่ 26 ส่วนในวันแรกนะฮะในวันที่ 25นะย้อนกลับไปวันที่ 25 วันแรกนะครับปีนี้เราได้รับความร่วมมือจากสมาคมดนตรีลูกทุ่งแห่งประเทศไทย จะรำลึกความหลังเอานักดนตรีลูกทุ่งที่เป็น นักร้องที่เราชื่นชอบนะไม่ว่าจะเป็นสอนชัยเมฆวิเชียร สัญญาพรนารายณ์นะครับแล้วก็รักชาติสิริชัยและอีกหลายท่านนะครับที่มีผลงานโดดเด่นที่พวกเราได้รู้จักกันเนี่ยนะมาให้คนรุ่น ที่นักร้องเหล่านี้เขามีชื่อเสียงได้รำลึกความหลังแล้วก็จะได้ให้นักคนรุ่นใหม่ได้รู้จักเพลงลูกทุ่งภาคกลางด้วยนะครับซึ่งอันนี้เราก็เป็นกิจกรรมอันหนึ่งที่เราได้รับความร่วมมือจาก สมาคมดนตรีลูกทุ่งแห่งประเทศไทยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานที่สร้างความแตกต่างจากทุกปีส่วนกิจกรรมอื่นยังเหมือนเดิมนะครับเรามีการแสดงดนตรีสากลดนตรีลูกทุ่งมีประกวดเพลงลูกทุ่งนะครับก็ยังมีเหมือนเดิมในวันแรกนะครับส่วนในวันที่3ก็เป็นวันลอยกระทงจริงๆนะครับก็เป็นบุกวิถีวัฒนธรรมเราก็จะมีการ ขบวนแห่นะครับที่สวยงามในปีนี้เราก็จะมีการปรับปรุงมีการทำขบวนแห่ให้กระชับมากขึ้นนะเพื่อไม่ให้ผู้ชมที่รอคอยใช้เวลายาวนาน
ในภาษาไทยท่านนายกได้กรุณาตั้งชื่อ Carnival KKU เราเป็นภาษาไทยอย่างน่ารักนะครับ เพื่อไม่ให้มันดูน่ากลัวอย่างที่ท่านนิการบอก ก็คือเริงระบำผีอีสาน นะครับ นอกจากเราจะเห็นการเริงระบำผีอีสานในจังหวัดเลยนะครับเขาเรียกว่าผีขนน้ำผีตะโขน จริงๆ อีสานเป็นดินแดนแห่งผี เพราะฉะนั้นผีเราจะขุดผีที่ไหนเอามาเริงระบำหมดเลยครับ และมี2-3ผีที่มหาลัยขอนแก่นได้ประดิษฐ์สร้างทางวัฒนธรรมขึ้นมาใหม่ เพื่อจะเป็นภาพจำก็คือผีบักหวด กับผีกับแก้บนางไห ทั้งหมดนี่ประมาณ600 กว่าตนที่จะมาเริงระบำที่เรียกว่า Dance and Troupe ใน KKU Carnival ในวันที่ 26 ครับ